ฮัลโหล สวัสดีค่ะยูกลับพบกันนิวเช่นเคยนะคะใน AVA GAME นั่นเองนะคะ วันนี้เราก็อยู่ในเกม Roblox นั่นเองนะคะ ใน map ที่ชื่อว่า Rob the Bank Obby นั่นเองนะคะ วันนี้เราจะมาทำการปล้นแบงก์กันนะคะ ก็มาดูกันว่าเราจะสามารถปล้นแบงก์สำเร็จไหมนะคะ และสามารถหลุดออกไปจากธนาคารที่เราปล้นได้หรือเปล่านะคะ โอเคไปเริ่มกันเลยนะคะ มา นี่ค่ะก็จะเห็นว่ามีหัวหน้าโจรอยู่ตรงนี้นะคะ เขาบอกว่าพวกเราต้องการปล้นธนาคาร ขอให้ทุกคนไปรอบๆเลย โอเค เราก็เดินไปเลยนะคะ เพื่อที่จะหาทางเข้าธนาคารนั่นเอง โอเคค่ะ แล้วแต่ว่าเราจะเลือกไปทางไหนเดี๋ยวเราลองไปที่ประตูกันดูนะคะว่าประตูนี้จะสามารถเข้าธนาคารได้เลยหรือเปล่า โอเคไปกันเลย นี่โอเคค่ะ ขึ้นบันไดไป อึ๊บ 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 อ่าเราเข้าประตูไปสิ โอ้ เข้าไม่ได้ค่ะงั้นฉะนั้นเราก็ต้องหาทางเข้าเนาะ โอเค เดี๋ยวเราไปหาทางข้างๆดีกว่านะคะ ตรงนี้น่าจะมีทางเข้านะ มันต้องมีทางเข้าสักทางสิเนาะ โอเค ตรงนี้เราเดินไปเลย เฮ้อ เราจะต้องได้เงินเป็นกำๆมา เพื่อที่เราจะเอาไปแต่งบ้านตกแต่งบ้านในฝันนั่นเอง นี่ค่ะเราเจอทางขึ้นแล้วนะคะ มันบอกว่าให้เรา up here นะคะ คือขึ้นไปนั่นเอง โอเค ขึ้นไปเลยค่ะ จะได้โอ้โห เป็นท่อต่อขึ้นไปข้างบนดาดฟ้านั่นเองนะคะ เดี๋ยวเราก็ลองขึ้นไปข้างบนกันว่าจะไปเจออะไรบ้าง อ๋อโหอันนี้ค่ะ เราก็มาตรงดาดฟ้าธนาคารแล้วนะคะ เราก็ save ไปเลยนะคะ ตรงนี้โอเค เดี๋ยวไต่ขึ้นบันไดขึ้นไปเลยนะคะ อ่า ไต่ขึ้นบันไดขึ้นไป ปั๊บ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  โอ้โห สูงเหมือนกันนะคะเนี่ย นี่ค่ะ ไต่ขึ้นไป ไต่ขึ้นไป เจออะไร โอ้โห อะไรเนี่ย walk down this copy อ๋อ มันบอกให้เราไต่ตามนี้ไปนะคะ แหม ร่วมมือกันดีจริงๆ นี่ไง นี่เธอจงไต่ตามเชือกนี้ไปนะ เชือกนี้จะพาเธอข้ามรั้วนั้นไปได้ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไต่ตามเชือกนี้ไปเลยนะคะ โอเค ไปกันเลยนะคะ ปั๊บ ต้องค่อยๆระวังนะคะ เพราะว่าถ้าร่วงลงไปเนี่ยก็มีสิทธิ์ตายเลยนะคะ โอเค ค่อยๆไต่ไป โอ้เชือกมันเส้นเล็กมากเลยนะคะ ตอนนี้ โอเค ไปให้สุดทางนะคะ แล้วก็กระโดดลงไปเลย โอ้โห ตรงนี้เราข้ามรั้วมาได้แล้วค่ะ สุดยอดเลย โอเคนะคะ แล้วก็มี save เลยนะคะ save save บนไป save บนไปอ่ะ อันนี้นะคะ มันบอกว่าให้เราเนี่ยห้ามโดนเชือกสีอ่า เส้นสีฟ้าๆนั่นเองนะคะ ถ้าโดนเนี่ยตายเลยนะคะ โอเคนะคะ เรามาทำการกระโดดกันเลยไป ฮึบ อ่า ข้ามแล้ว ฮึบ ไปเลย ฮึบ โอ้โห โอ้จะอ๋อโอเค ผ่านแล้ว เย้ นี่ค่ะ มันบอกว่าให้เราเนี่ย down here นะคะ คือขึ้นไปบนท่อนี้นั่นเองนะคะ โอเค เอาทำไมล่ะทำไมไม่ขึ้นให้ล่ะแป๊บนึงนะคะ โอเค เดี๋ยวจะค่อยกระโดดขึ้นไป อึ๊บ นี่ค่ะ กระโดดลงไป อู้ ปุ๊บ โอ้โห ลงมาแล้ว โอเคนะคะ ตอนนี้เราก็มาเจอ โอ้อีกด่านหนึ่งนะคะ เป็นอะไรเนี่ย ปั๊บ โอเค save save บนไป save บนไป <laughs> โอเคค่ะ ตอนนี้เราก็ อ๋อ นี่เราห้ามโดน เอ่อ เส้นสีแดงนะคะ โอเค ไปกันเลยนะคะ อ่า ไป ฮึบ อ่า ฮึบ ปั๊บ โอ้โห เขาจะให้โอเคค่ะ ผ่านเรียบร้อยแล้วนะคะ ไปกันด่านต่อไปเลย โอเคค่ะ save นะคะ ตอนนี้ ด่านนี้คืออะไรเนี่ย อ๋อ ให้เราเดินตามนี้ไปนะคะ โดย โดยที่ห้ามโดนไอ้ตรงนี้นะคะ ที่มันเป็นสนิม ดูสิคะ สนิมทั้งนั้นเลย แล้วก็ข้างล่างจะเป็นน้ำเขียวๆนะคะ ไม่รู้น้ำอะไร โอเค ไปเลยนะคะ นี่ค่ะ ห้ามโดนที่มันเป็นเส้นสนิมนะคะ โอเค แล้วก็ไต่ขึ้นไป ปั๊บ อ่า แล้วก็ อุ๊ย ดูท่า ดูท่า โอเค ปึ๊บ อุ้ย โดน โอ้โห เป็นเสียงเสียงเลย อันนี้คือสาเหตุที่เราห้ามโดนสนิมนะคะ โอเค แล้วก็ไปเริ่มใหม่ตรงไหน โอเค ตรงนี้นะคะ ตายไปแล้วรอบหนึ่งนะคะตอนนี้ ฮึบ ไปเลย ฮึบ อ่า โอเค อู้ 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 ตายอีกแล้วว่ะ อุ้ย มีเพื่อนเราตายไปพร้อมกัน โอเค ไปอีกรอบหนึ่งนะคะ ไม่หวั่นนะ ตายกี่รอบก็ไม่หวั่น โอเค ไปชบ ปั๊บ โอ้โห ปั๊บนะ ไต่ขึ้นไปเลย ไต่ขึ้นไปเลย ตอนนี้เรามีเพื่อนเริ่มมาเล่นแล้วนะคะ ฮึบ อ่า โอเค ผ่านนะคะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวค่อยๆไต่ไปนะ อ่า ตรงนี้ ตรงนี้เราสามารถลงไปได้นะคะ โอเค ไปเลย ปั๊บ โอ้โห นี่ค่ะ save แล้วนะคะ โอเคค่ะ ตรงนี้มันให้เราสุ่มค่ะ อันนี้ โอ้ย ทางนี้ไม่ได้ ทางนี้ไม่ได้ ตรงกลางหรือเปล่า โอเค ไปนะคะ ตาม ตามเข้าไปเลย ตรงกลางนะคะ ใช่นะคะ ตรงกลางนะคะ คือ คือมันสามารถ เอ่อ มองได้นะคะ ว่าอันไหนมัน เอ่อ ข้ามได้ ข้ามไม่ได้ โอเค นี่ก็ตามเข้าไปนะ นี่เข้าไปในช่องเลยค่ะ ป๊าบเข้าไปแล้ว โอเค เอาตัวหายไปไหนนะเนี่ย โอเคค่ะ เราไปโผล่ที่ไหน เฮ้ย อะไรอ่ะ เดี๋ยวนะ อุ๊ย มันเหมือนเป็น อ๋อ โอเคค่ะ ตอนนี้เรามาโผล่ในธนาคารเรียบร้อยแล้วนะคะ โอ้โห ธนาคารใหญ่มาก อุ้ย ตังค์นั้นเลย โอเค บอกว่าเร็วๆเข้า ออกไปทางหน้าต่างเร็วๆ โอเค เราออกไปทางหน้าต่างเลยนะคะ ตอนนี้ โอเค ป๊าบ อุ้ย นี่ค่ะ เราก็ต้องไต่เชือกนี้ไปนะคะ โอเค ไปเลย เพื่อที่จะข้ามอีกหน้าต่างหนึ่งนั่นเอง ปั๊บ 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 โอเค ได้แล้วนะคะ ตอนนี้เราก็ต้องเข้าเข้าไป เนี่ย ข้ามเข้าไป โอเค แล้วไปไหนต่อ โอ้โห ดูสิคะเนี่ย กำลังปล้นกันอยู่เลย โอเค เราเข้าไปทางนี้นะคะ โอ้โห เปิดเข้าไปแล้วเป็นอะไรเนี่ย โอ้โห นี่มันห้องแห่งความลับนี่นาของธนาคาร โอเค เราค่อยไต่ท่อไปนะคะ ค่อยไต่ไป ค่อยไต่ไป อือหือ ดูสิคะ แบงค์ว่อนเลย เก็บได้ไหมเนี่ย โอเคค่ะ เดี๋ยวค่อยค่อยไต่ไปนะคะ เฮ้ย ทำไมนายมาอยู่ตรงนี้ล่ะ เราจะไปยังไง โอเค นี่ค่ะ เราก็มี โอ้โห มีช่องว่างด้วยค่ะ โดยที่เราแบบห้ามตกลงไป ฮึบ อ่า โอเคนะคะ ปั๊บ เราก็ไต่ไปนะคะ ค่อยๆไต่ไป ค่อยๆไต่ไป ใจเย็นๆ ใจเย็นๆ อ่า โอเคนะคะ ตรงนี้ ตรงนี้ โอเค โอ้โห เดี๋ยวนะ มันแบบเส้นเล็กมาก โอเค ค่อยไต่ไปนะคะ ค่อยไต่ไป ค่อยไต่ไป ปั๊บ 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 โอ้โห ปั๊บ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  ปั๊บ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 ปึ๊บช้าโอเคฮึบอ่าโอเคนะคะอีกนิดนึงอีกใจนึงก็ถึงฝั่งแล้ว อึ๊บอึ๊บอึ๊บอ่าโอเคค่ะถึงเรียบร้อยแล้วนะคะตอนนี้เราก็ถึงจุด save แล้วนะคะโอเคค่ะตอนนี้ก็จะเป็นแบงค์นะคะแบงค์ดอลลาร์นะคะที่เรากระโดดไปบนแบงค์ดอลลาร์นะคะโดยที่ห้ามตกไปข้างล่างนั่นเองปั๊บ ปั๊บโอ้โห เดี๋ยวนะอึ๊บอ่ายังได้อยู่ยังได้อยู่อ่าโอเคค่ะ ปั๊บโอ้โห ปั๊บโอ้โหเกือบเกือบเสียวเสียวจะตกอ่าโอเคปั๊บ save เลยชวบโอ้โหเรียบร้อยแล้วนะคะอันนี้เขาบอกว่าเราว่าอะไรเนี่ยกระโดดข้ามอ่าลูกบอลนี้ไปนะคะโดยที่ห้ามตกเด็ดขาดโอเค โอ้โหเป็นลูกบอลสีใสด้วยนะคะกระโดดไปเลยนี่ อึ๊บอ่าโอเคค่ะฮึบโอ้โห โอ้โห ดูดิคะลูกบอลแบบเป็นสีใสมากเลยนะคะถ้าใครสายตาไม่ดีนี่มีสิทธิ์ตกเลยนะคะ อ่าโอเคจะถึงแล้วอึ๊บโอเคถึงแล้ว save เลยนะคะปั๊บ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  save วนไปแล้วก็เข้าไปในช่องแอร์เลยนะคะ เดี๋ยวนะอุ้ยตรงนี้มันเป็นเหมือนเขาวงกตเลยนะคะเราต้องไปทางไหนเนี่ย โอเคเดี๋ยวขอตรงไปก่อนละกัน คือเราต้องหาทางออกนะคะคือมันเป็นเขาวงกตนะคะ อ้าวเอาแล้วงานเข้าแล้วเป็นเขาวงกตแล้วไปยังไงแล้วเนี่ย อุ้ย ตายแล้ว อันนี้ได้ไหมไม่ได้ไปทางตัน เดี๋ยวนะเราต้องหาทางออกให้ได้เลย รู้สึกว่าเราจะไม่มีเพื่อนมาเลยนะคะตอนนี้ <laughs> มีเพื่อนแบบช่วยหาทางออก เอ๊ะไปทางนี้หรือเปล่า เอ๊ะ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  ตอนนี้ไม่ใช่นะคะไม่ใช่ เดี๋ยวขอหาทางออกก่อนนะคะ อุ้ยเจอ คนหนึ่งตรงนี้ไม่น่าจะใช่เพราะว่าเขาเดินมาทางนี้เราต้องตามเขาไปนะคะ ออกไปทางไหนแล้วล่ะ นี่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 อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่ เฮ้ยนายนายรู้จักทางออกหรือเปล่าเนี่ย ไม่รู้สิตามเรามาเลยโอเคไปกันเลยนะคะ เราก็ต้องหาเอ่อตัวช่วยนะคะในการที่เราจะไปทางออกนะคะ ตรงนี้ก็ไม่ใช่นะคะ เอ๊ะเราจะไปทางไหนได้ ป๊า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  เฮ้ยทางออกอยู่ไหนเนี่ย อุ้ย เมื่อกี้ทางนี้เรายังไม่ได้ไปใช่ไหมเดี๋ยวเราลองไปอันนี้มันตันนะเนี่ยหรือเปล่าไม่ตันนะคะ น่าจะเป็นทางนี้หรือเปล่า อ่าเดี๋ยวมารอลุ้นกัน ไม่ใช่อ่ะ ไปได้ไหมอ่ะนี่ไงนี่ไงยังยังยังไปได้อยู่ เฮ้ยแต่มันตันน่ะมันไม่ใช่ เฮ้ยเดี๋ยวนะทำไมเราหาทางออกไม่เจอ นี่เราจะต้องอยู่ในนี้เหรอเนี่ยโอ้ my god อ๋อนี่ไงเจอแล้วค่ะทางออกโอ้โอเค นี่ค่ะ save เลยนะคะอ่าโอเคค่ะตรงนี้นะคะเราก็ห้ามโดนอ่าอันที่เป็นสีแดงๆนะคะ โอ้โหตายไปแล้วนะคะเพื่อนเราฮึบอ่าโอเคไปเลยฮึบอ่า โอ้อุ๊บโอเคได้แล้ว ฮึบอ่าโอเคผ่านแล้วค่ะ save เลยนะคะ ตอนนี้อ่าแล้วก็ตรงนี้นะคะ เราห้ามโดนอ่ะเส้นที่เป็นสีแดงนั่นเองนะคะ โอเคไปกันเลยค่ะฮึบ อ่าฮึบโอเคออกตายซะแล้วฮึบสู้ๆนะนายโอเคไปเลยนะคะ ปั๊บอ่าผ่านเรียบร้อยแล้วนะคะโอเคขึ้นไปเลยค่ะ ปั๊บออกเสียงอะไรอ่ะอ๋อตายอีกแล้ว โอเคค่ะเราขึ้นมาบนช่องแอร์แล้วนะคะเดี๋ยวเราหาทางออกนี่ค่ะเจอแล้วนะคะอันนี้ไม่ต้องเป็นเขาวงกตนะคะสามารถลงมาได้เลยโอเค save เลยนะคะโอ้โหนี่มันอะไรเนี่ยแสงเลเซอร์เต็มไปหมดเลยทำยังไงแล้วเนี่ยโอเคเดี๋ยวเราหาทางไปนะคะคือเราต้องห้ามโดนเอ๊ะอ้าวแล้วนายไปโดนทำไมเรา <laughs> โอเคนะคะเดี๋ยวเราต้องอึ๊บอ่ากระโดดข้ามไปเลยนะคะ ตรงนี้นะคะโดยที่เราห้ามโดนเส้นสีแดงฮึบ โอเคผ่านหรือยังโอเคผ่านแล้วค่ะ save เลยโอ้โหไม่น่าเชื่อว่าจะรอดมาได้โอเคโอเคค่ะตอนนี้เราก็ห้ามโดนเส้นสีแดงเหมือนเดิมนะคะไปกันเลยนะปึ๊บโอ้ยเต็มเต็มเลยโอ้ my god แตกเป็นเสี่ยงๆนะคะโอ้ยโอเคค่ะเริ่มกันใหม่นะคะเอานายผ่านมาได้แล้วเหรอ ไปกันเลยนะคะ ปั๊บอุ๊บอ้าไปเลยปึ๊บโอเคไปเลยนะคะ โอ้ เนี่ยบอกว่าอะไรเนี่ยบอกว่าอ๋อพวกเราเราเจอเงินแล้วนะคะให้เราบอกว่าเก็บไปให้มากที่สุดนั่นเองโอเคไปเลยนะคะโอ้โหนี่มันเงินทั้งนั้นเลยนี่มีเพชรด้วยนะคะตรงนี้โอ้โห เยอะมากเลยเราจะไปทางไหนต่อเนี่ย โอ้อุ้ยโผล่มาตรงนี้แล้วนะคะอยู่ดีก็โผล่มาเฉยเลยอ่ะคืออะไรเนี่ย Let's go บอกว่าขี่มอเตอร์ไซค์ไปเร็วๆเข้าโอเค เดี๋ยวนะมอเตอร์ไซค์นี่คือมอเตอร์ไซค์ใช่ไหมปั๊บ ตะเข้าไปอ๋อนี่ไงค่ะมอเตอร์ไซค์ได้มาแล้วนี่คือมอโอ้ยเราขี่ไปนั่นเองนะคะ ไปเลยค่ะไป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  โอ้ยเราต้องกระโดดข้ามตรงนี้ไปนั่นเองนะคะ ปุ๊บปุ๊บโอ้โหไปแล้วนะคะ นี่ค่ะต้องกระโดดข้ามไปอีกต้องกระโดดข้ามไปอีกโอ้โหปั๊บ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  อึ๊บอือหือเย้ผ่านมาได้แล้ว วู้ ยูเราก็ถึงจุดหมายปลายทางเรียบร้อยแล้วนะคะนี่คือจุดหมายปลายทางของเรานั่นเองนะคะโอเคเข้าไปกันเลยนะคะเดี๋ยวนะดูก่อนนะคะว่ามีอะไรบ้างโอ้โหนี่คือจุด save นั่นเองนะคะบอกว่า ยินดีด้วยนะคะคุณสามารถอ่านำเงินออกมาจากธนาคารได้แล้วนั่นเองนะคะเดี๋ยว save เลยโอเค ยูฮูสำเร็จแล้วนะคะการปล้นธนาคารของเรานี่ค่ะนี่คือเงินนะคะที่เราไปปล้นมาโอ้โหมีทั้งเงินมีทั้งเหรียญเงินนะคะมีแบงค์นะคะแล้วก็มีเพชรนั่นเองยูฮูโอเคตอนนี้เราปล้นธนาคารสำเร็จแล้วนะคะรู้สึกว่าชั่วร้ายมากๆเลย <laughs> โอเคค่ะตอนนี้เราก็ได้สิ่งของตอบแทนนะคะก็จะเป็นอะไรเนี่ยอุ้ยมีแว่นตาด้วยนะคะเฮ้ยไม่ใช่แว่นตาสิมันคืออะไรเนี่ยทำไมมันเป็นอย่างนี้อ่ะ โอเคอุ้ยอันนี้มีเป็นมงกุฎนะคะมีมงนะคะแล้วก็มีอ่าอันนี้อะไรอ่ะ มีหมวกนะคะโอ้โห แล้วทำไมหัวเราเป็นอย่างนี้ <laughs> หัวกลมอ่ะ เนี่ย อุ๊ย เนี่ยเป็นฟักทองด้วยนะคะ เพิ่งผ่านช่วงฮาโลวีนไปแมปๆเลยนะคะ ตอนนี้ อือหือโอเคค่ะ วันนี้ภารกิจของเราก็สำเร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ นิวก็รู้สึกว่าการเป็นโจรเนี่ยไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะคะ กว่าจะปล้นออกมาได้นะคะ <laughs> โอ้โหแต่ว่าการเป็นโจรไม่ดีนะคะ เราเนี่ยต้องเป็นตำรวจนะคะ ที่คอยจับโจรนั่นเองนะคะ อย่ารีอาจเป็นโจรเด็ดขาดนะคะ โอเคค่ะ วันนี้พี่นิวต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ พบกับพี่นิวได้ใหม่คลิปหน้านะคะ จะเป็นเกมอะไรนะหรือจะเป็นเกม Roblox หรือว่าเป็นแบบแบบอื่นๆนะคะ ก็มาคอยติดตามกันดูด้วยนะคะ โอเคค่ะ วันนี้พี่นิวต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ขอบคุณน้องๆที่มาดูแล้วก็รับชมนะคะ ก็จะพยายามมาเล่นเกม Roblox ให้มากที่สุดนะคะ บ๊ายบายค่ะ พบกับพี่นิวได้ใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ ยูสวัสดีค่ะ เย้เย้เย้